ให้กับทางศศลักษณ์ครับ ศศลักษณ์หยอดไปลูกนี้ไม่ถึงสุประชัย ฉัตรมงคล ชานรงค์ครับเบิ้ลขึ้นมาครับต่อกันมาเป็นทอดสวยเลยครับเอเลียนโดรไปที่ชานรงค์ครับโอกาสของชลบุรี ชานรงค์มองแล้วปาดมาลูกนี้เอ้าวรชิตจับเสร็จซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0 ไปแล้วครับชลบุรีขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 25 จากวรชิตครับ
โอ้โห เกมโต้กลับมาครับ แล้วก็เป็นทางฝั่งชลบุรีครับ ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับ1-0 วรชิตกนิษฐ์ สิบบำเพ็ญครับ ยิงประตูลอดตัวทางศิวรักษ์เทศสุนเนินเข้าไปครับ โอ้โห โค้ชเตี้ยครับ ลุกขึ้นเฮเลยครับ
มาโต้กลับนะครับ แล้วก็ทำกันเรียกว่าต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับ สุดท้ายมาจบด้วยการยิงของวรชิตนะครับ ครับทีมฉลามชลครับ ซึ่งวันนี้ก่อนลงสนามดูเป็นรองนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวดูจังหวะเอเลียนโดรไปที่ชานรงค์ครับ ดึงรอนะครับ รอจนตัวชลบุรีกันมาพลึบเล็บในกรอบตัวไหลลูกนี้ มาถึงวรชิตครับ คือแนวรับของบุรีรัมย์ก็ ไม่รู้จะประกบใครครับเพราะว่าวิ่งขึ้นมากันเป็นแผงเลยครับ ผู้เล่นเสื้อสีฟ้าของชลบุรี FC ครับ
ต้องชมทางชานรงค์ด้วยนะครับที่รอจังหวะให้ทั้งเอเลียนโดแล้วก็วรชิตเนี่ยเข้าไปในเขตโทษนะครับแล้วก็วรชิตเนี่ยยิงได้ดีทีเดียวครับยิงแรงนะครับแล้วก็ทางศิวรักษ์เนี่ยป้องกันไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ